สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย Kiddee ครับ ชื่อจริงชื่อจตุรพัฒน์พัฒนากูลครับ วันนี้ผมจะมาเรียน วิชา พละศึกษากันนะครับตามไปดูกันเลยครับ
Yours and it makes me wonder, why is he here all alone?
ท่าแรกนะครับคือท่าปรบมือนะครับอ่ะปรบมือ
5 6
5 6 7 8 9 10 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 8 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หยุด
2 1 2 3 4 5 6 7 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย โอเคโอ้ย
โอ้ย
ยากอ่ะ
เอาใหม่ไม่เป็นไร
จะล้มแผลปะเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งไง
โอ้ย
นับด้วย
1 2 3 4 5 6 7 9 10
โอเค
โอ้ย
Music's too loud and where the people surround me, yeah.
ที่นี่เป็นอะไรครับ
อดทนครับเหนื่อยครับ
But never think that you owe me. Yeah, you can talk to me, boy.
ส่งลูกบอลนะครับเราส่งลูกบอลครับ
อ่ะ ยังไงครับวิ่งไปเลยอ่ะปี๊ด
1 2
ผมเลยแพนด้าเชียร์แพนด้าเชียร์มาส่งลูกบอลให้แพนด้า
3
เอาลูกบอลแพนด้าแล้วปั๊บปั๊บแพนด้าได้ลูกบอลแล้วแพนด้าก็ไปต่อ แพนด้าไปต่อ
บ๊ายบายครับถ้าคนเขาคิดว่าแพนด้าจริงอะ
ครับ เอ้าก็ใช่ไงแพนด้าจริง แพนด้าก็วิ่ง รอบที่สามรอบที่สาม เอาส่งลูกบอลให้กับ Kiddee ต่อ
1 สอง
เอาไม่เป็นไรครับ
ผมตั้งให้หนึ่ง
เดี๋ยวตั้งให้
สาม
โอ้ต่อไปเป็นการสลับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ดีจะสลับกับใครครับกับ
แพนด้าเพื่อน
โอเค
ป๊าใส่มือได้อยากใส่
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ป๊าอยากใส่ป๊าใส่ยังไงป๊า
ใส่มือเข้าไปเลย
ป๊าใส่ยังไง
<laughs> ไม่ใส่มือมันวิ่งไม่ได้ครับ
ไม่หมายถึงว่าพี่จะใส่แล้วก็
อ๋อโอเค
นี่ครับ
แพนด้าเพื่อน
เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนสาธิตครับนี่ไงครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสาธิตนี่ไงเพื่อนมาเรียนด้วยครับ
<laughs>
เพื่อนคอยรับนะครับ
เอาไป วิ่งหนึ่งแล้วมาส่งให้กับแพนด้านะครับ แพนด้ารับ ปุ๊บแพนด้าวิ่งไปตึ๊ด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  ไออันนี้แค่ทีละอันไงคิดดีวิ่งแล้วรับ ปุ๊บคิดดีไป ที่สาม
อันนี้แค่ทีละอันยังไง
ส่งให้กับแพนด้า ปุ๊บอันนี้ทีละอันไงครับแพนด้าไปอันที่หนึ่ง ตึ๊ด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 ส่งต่อคิดดีไปที่สอง รับปุ๊บแพนด้าไปที่สาม อ้าวพ่อ โอเคครับแพนด้าไปต่อครับ แพนด้าจะวิ่งไปต่อนะครับ ตึ๊ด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 
เพื่อนสู้ๆ
อ่ะแพนด้ากลับมาแล้วคิดไปต่อคิดไปต่อเอาลูกบอลไหม
เพื่อน สู้ๆ
เย่แตะมือแพนด้าแล้วแตะมือ
เย้เพื่อนดีใจ
โอเค
ขาเดียวนะครับ แพนด้าจะกระโดด แพนด้าจะกระโดดไหม
อ้อมเลย เอาไปเลยครับ โอเคต่อไปตามแพนด้ากระโดดนะครับ
นี่ไม่ไหวนะครับ
แพนด้ากระโดดครับ แพนด้ากระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว ตึ๊บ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 อ่ะแต่มือคิดดีแต่มือคิดดี คิดกระโดดอีกครั้งหนึ่ง
ไปไหนอะคะ
ไปอันที่สามครับ เอามาเลยแต่มือแพนด้าแพนด้ารออยู่โอเค ทำครับ สไลด์อ๋อแล้วไปเก็บลูกบอล เอามาคืน โอเคครับต่อไปตามแพนด้านะครับแพนด้าจะสไลด์นะครับบรึบ บรึบ บรึบ บรึบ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 เก็บลูกบอล บรึบ บรึบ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 อ่ะโอเคแตะมืออีกลูกนึง ที่ไปเก็บเลยครับ โอเคแปะมือแพนด้า โอเค
You gon' act like you're fine, and I see it all the time, so it's best I let my one dance go to the next man.
อ่ะต่อไปจะเป็นการคูลดาวน์นะครับ อ่ะพร้อม
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
เอาบาลังกูจะตก
คูลดาวน์ 1 2
กระโดดไหม
3
ต้องกระโดดไหมอ่ะ
ไม่ต้องกระโดดครับยืนตรงๆ4อ่ะจับแพนด้าไว้จับแพนด้าไว้ 5 6 7 8 9 10อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ่ะคูลดาวน์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะพร้อมกัน1 2 3ไปนั่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะทางนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วอ่ะแท็กแท็ก โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Kiddee ด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
เอาใหม่เอาใหม่กระโดดดีๆลูกกระโดดลงมาดี
Moving up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby.